สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้กุญแจจะพาทุกคนมา burn ไวๆนะคะกับ HIIT Workout ค่ะ โดยที่วันนี้เนี่ยกุญแจเอามาฝาก 6 ท่าค่ะ ท่าละ40 วินาที พัก 20 วินาทีนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มที่ท่าแรกกันเลยค่ะ Plank walk out to push up นะคะ ท่านี้เนี่ยเราจะเดินมือไปข้างหน้านะคะ จนที่ตัวเราเนี่ยขนานเป็นท่า plank แล้วเราก็จะไม่วางเข่าค่ะ ลงไป push up หรือว่าวิดพื้นต่อ แต่ว่าถ้าใครไม่ไหวสามารถที่จะวางเข่าแล้วค่อยลงไปวิดพื้นก็ได้นะคะ โดยที่พยายามหลังไม่แอ่นค่ะ ตามองลงไปข้างหน้านะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะคะ เกร็งลำตัวค่ะ แล้วก็ออกแรงจากแขนส่งตัวขึ้นมาค่ะ นับเป็น1นะคะ ทำต่อไปจนครบเวลา 40 วิเลยค่ะจะพาเพื่อนๆมาท่าที่ 2 ต่อนะคะ Lateral high knee to side crunches เราจะยกเข่าสูงอะค่ะ แต่ว่าเราจะมีการเดินตัวไปทางด้านข้างนะคะ เราจะหอบไปทางด้านข้าง 5 ครั้งนะคะ แล้วเราก็จะทำการ side crunch หรือว่าเอาข้อศอกเนี่ยกับเข่ายกขึ้นมาแตะกันนะคะ เราจะได้เพิ่มการเกร็งที่หน้าท้องด้านข้าง แล้วก็ได้กระชับแล้วก็เฟิร์มตรงร่อง 11 ด้วยค่ะถ้าใครไม่ไหวนะคะ ไม่ต้องหอบก็ได้นะคะ สามารถที่จะทำการเดินแตะออกไปทางด้านข้างนะคะ เป็น low impact ได้ค่ะถัดมานะคะ ท่าที่ 3 Side crunches ท่านี้ค่ะ เราจะได้หน้าท้องด้านข้าง แล้วก็ ซิกแพคไปเต็มๆเลยค่ะเพื่อนๆ ยิ่งเราทำเร็วมากขึ้นเท่าไหร่นะคะ เราก็จะได้เพิ่มการกระชับที่ส่วนหน้าท้องหรือว่า core body ของเรามากขึ้นเท่านั้นนะคะ ให้เรายกแขนกับขาค่ะ ขึ้นมาชนกัน สามารถที่จะกระโดดแล้วก็หอบขึ้นลงได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครไม่ไหวสามารถที่จะทำช้าได้ค่ะสิ่งสำคัญนะคะเพื่อนๆก็คือให้เราเกร็งหน้าท้องเอาไว้ตลอดเวลา แล้วเราก็ห้ามกลั้นหายใจในระหว่างการทำด้วยนะคะ พอครบ 20 วิเราจะสลับข้างมาทำอีกด้านหนึ่งนะคะ ทำเหมือนกันค่ะ ทำต่อไปจะครบแล้วค่ะเพื่อนๆ สู้ๆค่ะ เพื่อหน้าท้องแล้วก็ซิกแพคที่สวยงาม และยังได้ลดไขมันแล้วก็เฟิร์มไปทั้งตัวด้วยค่ะ เราจะสลับลงมานะคะ เป็นคล้ายๆท่านั่งกันบ้าง ท่านี้เนี่ยจะเอา glute bridge นะคะ มา modify ให้เป็น arm reach ด้วย เราก็จะได้กระชับที่ต้นแขนด้านหลังนะคะ แล้วก็หน้าท้อง แล้วก็ก้น แล้วก็ขาของเราด้วยค่ะ ให้เรานะคะ ตัวตอนที่เรา glute bridge หรือว่าเรายกก้นขึ้นมาเนี่ย ให้เราเกร็งก้นเอาไว้ เกร็งหน้าท้อง แล้วก็ยกมือขึ้นไปข้างบนสูงๆนะคะ ทำให้ครบ 20 วินะคะ 1 ข้าง แล้วเราก็จะสลับนะคะ มาทำอีกข้างหนึ่งค่ะ ตอนที่เราชูมือขึ้นไปสูงๆเนี่ย ตาของเรานะคะ จะมองตรงไปทางข้างหน้านะคะ ตอนที่เรายกก้นขึ้นให้หายใจออกค่ะเพื่อนๆ แล้วพอเราลดตัวลงมาให้หายใจเข้า cardio กันอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ ท่าที่ 5 นะคะ Plank Jacks to 4 Mountain Climbers นะคะ เราจะ plank ค่ะ แล้วเราก็จะโดดเตะขานะคะ ไปทางด้านข้างเข้าออก 4 ครั้งค่ะ และหลังจากนั้นเนี่ย ให้เรายกขาขึ้นมานะคะ ยกขาขึ้นมาชนกับข้อศอกนะคะ สูงๆเลย เหมือนกับว่าเรากำลังจะปีนเขาค่ะ เราจะทำแบบนี้สลับกันไปท่าละ 4 ครั้งนะคะ จนครบเลย พยายามให้เราเกร็งหน้าท้องเอาไว้นะคะ แล้วก็หลังไม่แอน แล้วก็หลังไม่ค่อมนะคะ ท่านี้เนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่ามันจะโดนที่หน้าท้องของเราไปเต็มๆค่ะ แล้วก็แขนของเราเนี่ยก็จะต้องรับน้ำหนักเอาไว้ แล้วก็จะได้เฟิร์มให้แขนเรากระชับไปด้วยค่ะ มาที่ท่าสุดท้ายแล้วนะคะเพื่อนๆ ท่านี้เนี่ยเป็นท่า V sit arm up ค่ะ เราจะสลับขึ้นมานะคะ ยกขาขึ้นนะคะ ลอยจากพื้น แล้วเราก็จะชูมือขึ้นเอาไว้บนเหนือศีรษะค่ะ จะเป็นการสร้างความท้าทาย แล้วก็ให้หน้าท้องของเราเนี่ยได้เกร็งมากขึ้น ใครอยากมีหน้าท้องที่สวยแบนราบนะคะ แล้วก็มีซิกแพคอะค่ะ จะต้องฝึกท่านี้อะค่ะ โฮไว้ค่ะ โฮไว้ค่ะ อีก 15 วิ ใกล้แล้วค่ะ หลังจากนี้นะคะ ก็จะจบ 1 เซตนะคะ ถ้าเพื่อนๆไหวสามารถที่จะทำต่ออีก 2-3 เซตได้เลยนะคะ และถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มือใหม่หัดปัก YouTube ด้วยนะคะ คลิปใหม่ของแจจะลงเป็นประจำทุกๆสัปดาห์ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย